มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัฐบาลเล็งคืนชีพ สอง โครงการใหญ่ ใช้ช่วงโลซีซั่น ปี หกแปด ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวถึงแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าขณะนี้กำลังไล่รื้อแผนในช่วงโลซีซั่นในปีหน้า โดยจะมีการฟื้นกลับมาของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพราะแอปพลิเคชันก็ยังอยู่ และจากตัวเลขการเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะ ซึ่งชัดเจนว่าช่วยได้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภค ส่วนการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ขณะนี้มีเหตุการณ์อุทกภัยทำให้สายการบินยกเลิกเที่ยวบินมากพอสมควร แต่เชื่อว่าไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ การจองจะยังเหมือนเดิม ยังไม่มีการยกเลิกเข้ามาเป็นเครื่องยืนยันได้ว่านักท่องเที่ยวยังมองว่าประเทศไทยเป็นจุดหมายอยู่ เมื่อถามว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในไทยจะยังมีการนำโครงการคนละครึ่งกลับมาด้วยหรือไม่ นายสวงกล่าวว่าพยายามอยู่ เพราะนโยบายไหนที่เป็นของรัฐบาลใดก็ตามที่ทำไว้แล้วดี เราเอากลับมาใช้แน่นอน แต่ต้องปัดฝุ่นให้ดีว่าตรงไหนเป็นข้อเสีย เรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงโลซีซั่นอาจจะออกราวเดือนมีนาคมหรือเมษายน และใช้ในช่วงหน้าฝน ขณะที่แผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้ นายสรวงศ์กล่าวว่าจะมีการจัดอีเวนต์กระตุ้นการท่องเที่ยว แต่จะต้องมีหลายส่วนที่เข้าไปเสริมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามา และเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพซึ่งเป็นแผนที่ค่อยๆประกาศออกมา ขณะที่นายกนั้นจะมีแผนการใหญ่ของประเทศในปีนี้ และในส่วนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะทำตามแนวนโยบาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ